คอนโดติด RCA ถ้าไม่ติดจริงจะกล้าพูดได้ยังไง มาพิสูจน์เดินจับเวลาเลย ไป ถึงแล้วทุกคนใช้เวลาเพียงแค่ 1 นาทีก็ถึงแล้ว อันนี้คือเดินช้าๆนะเมื่อไร1นาทีกว่า และใกล้เซ็นทรัลพระราม 9 เพียงแค่ 2.6 กิโลเมตร ติดเซ็นทรัลก็มี MRT พระราม 9 หน้าโครงการมีของกินเพียบ โดยเฉพาะอาหารจีน สายบันเทิงก็มีจะซ้อมเต้นเล่นละครก็ครบจบ ด้านหลังโครงการก็เข้าได้ มีโรงพยาบาลปิยเวช โรงเรียนนานาชาติชูเบอรี่กรุงเทพซิตี้แคมปัส รวมถึงโรงแรม แถวนี้มีทั้งร้านอาหารและก็ร้านสะดวกซื้อ ร้านซักรีดก็มี กับโครงการ iHouse Laguna RCA โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 โซนครัว แล้วก็ 1 โซนนั่งเล่น มาในขนาด 26 ตารางเมตร อยู่ได้ 1-2 คนสบาย ๆ เลย ซึ่งห้องนี้นะคะใช้เฟอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง K Concept แล้วก็ SB Design Square ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6 แบงค์เทาเท่านั้น ได้คอนโดห้องสวยแบบนี้ไปเลย ซึ่งที่นี่นะคะจะตกแต่งหลักๆด้วยโทนสีเบจและสีขาวสังเกตได้จากงานผนังที่สวยสุดๆ ตกแต่งมาให้เพิ่มด้วยไฟดาวไลท์ซึ่งสามารถเปิดปิดสวิตช์ได้เลยทุกคน ส่วนห้องนอนมีเตียงขนาด 5 ฟุต ตกแต่งงานผนังมาให้อย่างดีเหมือนกัน และมีโซนครัวที่มีซิงค์ล้างจานและก็ตู้เก็บของเขาแถมแอร์ไปฟรีด้วย 1 ตัว และโซนห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลย แถมเครื่องทำน้ำอุ่นไปฟรี 1 เครื่อง อยากได้คอนโดติดซอย RCA ต้องรีบทักเลย